บางเกิน
เอาคืน
เอาคืนนะ
ดูกุ้งดูดูกุ้งดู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  มาแล้ว
หนีไปไหน
จะหนีไปไหนครับ
สีขาวซื่อนะ
เดี๋ยวชมพูมันน้ำเงินเออมาได้คืนแล้วขอบคุณครับ
สีขาวซื่อๆนะ
สีขาวซื้อเราไปสีเหลี่ยมลง สวย อันนี้ก็แม่นจัง
เอาคืน
ขอคืน
เอาเออ
เออ แล้วมันคักอะ
เอา
เอ๊ะเคยปากว่าถึง สามารถดีแล้ว
อะไรวะมือแม่นจังวะเด็กใครวะเนี่ย
ปล่อยเป็นเจ็ดเดี๋ยวเราสิ เอาคืนไหม อ๋อ
กันที่ก็ได้นะเมื่อกี้นี่
ไอ้ไอ้
เออลงอีกแล้วดิ
เอ อ
โอ้โ
หัวแล้ว
เที่ยว
หเซฟ เอาไปสีไปสี
ไปซ้าย
ไม่ใช่
ขาวแล้วเราเหลี่ยมเลยเนาะ
ขาข้างหน้า
ขาวเหลี่ยมเลยเนาะคนไทยเนาะ
ยอด เดี๋ยวเอาเราเดี๋ยวเราก็เอาคืนอีก
มีหูดอก
เฮ้ยเครื่องมือก็ลงแล้วนะ
เครื่องกับยาบุยสีหรอก
ขาวขึ้นพอดีนะ
เอาด็อกไปตั้งจุดโทษด้วย
ย่านอยู่ขาวเยอะลงหูเลย
เกี่ยวเกี่ยว
พี่ก็ได้แรกละเต็งมึง
แทงหัวลง
ดูขาวด้วย
ช่วงนี้นั่นนะ
มา
ดูขาวด้วย
แต้มเปียกอะเด้
เด็กขาวบุยสีเหรอ
ปิดแล้ว
มีคนเลย
เบิ่งกับยายังไงก็ตายเลี้ยงรู้นั่นละ
ตาแดงไว้นั่นน่ะ
ตายละ
โอ้ยโอ้ยเกือบ
โอ้ลูกเรียนว่ะ
ยังไงก็ตายละต้องแท้สีบนนะ
ลองเกมไทยธรรมดานี่ก็ได้ดอก
สนุกนะบอกมั่วซื่อๆ
มีสนุกสนุกเกินอยู่เนี่ย
นี่มาเขาล่อซื้อมันอยู่นะ
นี่ทั้งหนักไปเกมเมื่อกี้นี่ธุรกิจ
ยั่วเขาได้แล้วดีใจ
เจ็ดสองสิบสี่หนักไปสิบสี่เกม
โอ้
นั่นก็จะไปที่บอกกูนะ
ครับครับโอเค
เออตรงนั้นแหละตายเห็นบอกเขาบอกว่าแล้วที่ตายตรงนั้นเขาบอกกันแล้วบนเสื้อไฟ
เอาไปเกมเมื่อกี้ก็เอากูไปหกเท่าใดละสิบสามแล้วนั่นมึงเอากูไป กูกวาดไง
ขนาดเทมาเลย
เออมันเป๋ละ
สี่ห้า เอากูไปห้า
เกมตอนนั้นเจ้าเจ้าไปสิบเอ็ดกูนะ
อันนั้นล่ะสิบเอ็ดมึงเอากูไปหากับเจ็ดเป็นเท่าไหร่สิบสองเอากูไปหก
เสียละ
เก่งมาแอลแล้วกินเขียวเร็ว
เสียเม็ดเดียวเลยยังไม่บอกอย่างนี้
เยี่ยม
ไอ้ก็เสียเม็ดเดียวเลยนะจมจัง
ใคร
โอ้โหมึงขยันจมจริงเลยเสียไม่เดียวกระจกมึงจะเล่นได้คนเดียวเลยไงวะ
เฮ้ยเป็นไรล่ะ
ฮะ
เอาไปเต็ม
ซีพึ่ม
โอ้ยเก่งมาไปยืนตายอยู่ดิพวก
แก้แก้แก้
ไม่อยากจะพี่เมา
บ้านสนุกเพิ่น
สนุก
เนี่ย
บอกเด้อ
อะไรสู้เขียวนะ
สูเขียวอย่างว่าสนุกเพิ่นก็มาบอกกูนะ
โอ้ ย
มันตั้งใจวางสนุก
พ่อน่ะลุงมันว่ายืนสัก้สะเลยนะผิดเหลี่ยมเลยนะ
โอ อหย่างวะเนาะ
สู้เลยนะเนี่ย
ไม่ว่าไงเนาะตั้งใจว่างเนาะ
หน้าว่าง
โอ้ละ
เจตนาเลยล่ะ
เจตนาได้สู้เขียวนะ
เอานั่นละ
ไปเนาะ
โอ้ยไก่ความจริงอยู่ดิเอาลุงก็ไปซะ
เราซื้อมือแล้วจับมันละ
เอาวางแล้วลุงผมไม่ได้ตั้งใจดอก
เดี๋ยวโดนโดนโดน
ลุงแล้วลุงถึงแล้ว เมาเงินลุงเดี๋ยว อย่างว่าแท้เขียวมันไก่ใช่ปะ
มันไปบ่ได้ที่นี่นะ
สู้เขียวเลยเนี่ยนะ
เอามันออกมาหน่อยเลย
เมื่อกี้มันไปบ่ได้เลยล่ะค่ะนะ
ยังยังเลย
เดี๋ยวมันหน่อยเดียว
พอแล้วแค่เพชร
ปา
นั่นก็เลย
ดสิบใครวะเฮ้ยไหลเขียวเลยเฮ้ย
นั่นนั่น
เกินหมดเนี่ย
เอาอยากมัน
พอมัน
ผมดีวันดีคืนว่ะ
ตุ่มเลย เหยียบนี้
เออเออผมโทรหาผมว่าสิเอาแผ่นลงไปเนาะก็เลยเอาไปศาลาเลยเด้อ ครับครับแผ่นครับ
บางกว่าเลย
กันไว้
แทงแทงประกาศแทงเลย
โอ้
กันไว้
เนี่ย
ทำอะไรไม่ได้
เห็นแล้วบ่
เบิ้ลเบิ้ล ไอ้แทงสวบถูกมีสิได้ใช่ปะ
ดี โอ้โหสู้ได้เขียวมันติดปากว่ะต้องติดชิ่ง
เหลือสามมั้งเพิ่มเหลือสาม
ติดชิ่งพวก มาดูนี่ละ เอาเลยวะ เอาเลยวะเออเอาเลยบอ
โอ้
เอาเลยบอ
ดิ้นรน
ยังถามมาสิ
พอแล้วหนีข่าว
ยังถามมาสิเอาเลยบอกเนี่ย
ตำแหน่งหนีข่าว
เจ้าสิหนีไปใส่ อ้วนสนุกแล้วกู
นี่ก็แทงแรงโหด
สนุก
เอ๊ะ
เอ
แล้วกู
อ
มันสิลงกันไอ้บัว
เอาละ
ไปแค่เหมือนได้กู
เบอร์เช็คเลยเด้อ
เอาละมีเฮ็ดไว้ให้ดีครับกันนั่นนั่นน่ะ
โอ้ย
ซอกกันละ
เช็คละ เดี๋ยวไว้หันเขาอ่ะ
อ๋อ
ไว้แค่นั้นละ
ต่างประเทศ
อย่าจะเมาบ่เดี๋ยวพี่
บ่เซ็ต
เมาแล้ว
เช็คเขาอยู่
เรื่องขาว
เมาไปเลย
วางไว้
อ๋อ
ญาติขาวลง
วางไว้
โอ้ยอย่าลงขา
เฮ้ย
อ๋อคือสวย
เอาไปกุ้ง
แดกเขียวเนี่ยเราไปกินแดงไหมเนี่ย
ระวังไปลงเลย
ใกล้เคียงไงบุ เราว่าคอยไต่เลยนะแต่ว่าจะล้มนอกก็สนุกขึ้นมัน
ตอนนี้นะบอกกี่กล้อง
นับห้าร้อยห้าสิบเก้า เมาไปเลยสิ
ดีวันดีคืนเฮ้ย
ห้าเก้า
ตั้งใจ
เอาทั้งวัน
ตั้งใจหลายเบิดหลายนี่
พอแล้วดูมันบังคับมันตั้งใจ
ปลา
ตึ๊กคนนี้ลูกน้องหีบเลยตึ๊กคนนี้น่ะ
นี่ก็กืนบางนี่ก็ได้
ไม่เห็นหลาย้
โอ
ไก่แท้
เอาไว้
ไก่หูด้วยวะ
ไม่ได้ชอบกันนะกลัวอะไร
เกี่ยวบางอย่างนะ
เอาหมด
เอาไปมามันคุ้มแม่นกว่าข่อยเนาะ
เขียวกับว่ายาก มันปล่อยเขี้ยวมันแต่มันโดดโตอยู่เว้ย
ข่อยบ่ทันมาเด้อน่ะ
วันนี้คู่มาเรียนต่อโมนะ
เออข่อยบ่ได้แม่นเท่ามันเด้ มีเนียนเกิน อย่ากินซอกเด้อมันใกล้พวก เออ กันดี
แต่คิดว่ามันใจ
กันดี
เออมันบ่อนถึงไม่ที่
บอดมาสู
เดี๋ยวมันโดดโตเลย
แหม มันบ่ได้เหลี่ยมมัน
ปล่อยแห้งกับอะไรโตมันบ่คืน
มันบ่ได้เหลี่ยม
เออ
ฝันอะไรอ่ะ
บอลก็ได้
เอ้าฝัน
มันเท่ากับพี่โตมันบ่ขึ้นแบบ
เอาที่เขาอ่ะวาง
สาม
อุ้ย
เฮ้ยยังมาเลย
ไม่ยังตกเหววะคือ
วางเลยเด้
อะไรวะ
หวานอยู่
วางเลยเด้
ที่เหลือสาม
คอยลงมาเลย ฮ่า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 
แค่หวาน
สามสิบเจ็ด
วางอีกไหมโอ้โหเขาวางเอา
แก้เลย
วางแก้อีกลง
ตกไปบ่เอาไปสี่ไปแปด
ว่าแก้ไงเอาไปสิบบาท
ไปบนไหนเจ็ดได้แดงนึงดิ
โอ้ยมันยืดมาแล้วแก้
เห็นปะ
ว่าถือกับบ้าที่ไงๆน่ะ
ไง
เห็น
แก้ไงสุดลงเอาไป เออ
ง่ายกว่าอี
เพราะมันเลยโหด
มันต้องหยับขึ้นมาอีกกูนะ
เออต้องคืนนี้
เอ๊ะ
ผมยังบอกใครเลยผม
เห็นบ่กุ้ง
บ่ นี่เห็น
เออเต็มไปเลย
ลงไป
ไม่ให้ก็ไม่เอา
ยี่สิบ
อยากจะจ่อยปากลูก
จอแกแล้วน้อย
กล้าเอ่ยวาจากล้าเอ่ยวาจา
ขาวลูกขาว
กล้าเอ่ย
ขาว
เออใช่ไหม
ลูกขาวดิลูกขาว
ได้ไหมได้ไหม
บ่
ได้ไหม
บ่
ได้ไหม ดูแล้วสิเอาแทงอยู่เว้ย
ทำไมขาวไม่ลงวะ
นี่ใส่ขาวๆใช่ไหม
เสื้อไปเข้าสนุกเสือ
อยู่ไปอยู่ดี
เจ้าของให้เจ้าของเลย
แก้ยาก
จะลงไปข้างหน้า
เออ
เออ
โอ้ยจืดมือแม่นเยอะหนักเอ้ย
แบบเนี้ยเห็นเนี้ย
มือเฮงแม่นเลยเว้ยตัวนั้น
เห็นอยู่แล้วมันบัง
มือแม่นข้างหลังเขาต้องเฮ็ดแข็งๆเออคือแต่พี่แข็งๆอ่ะ มือแม่นข้างหลังบ่บ่เห็น
เด้งเออ
บ่เห็นหรอกวะ
บ่เห็นแต่แข้ง
เออแข็งเลย ตายเซ็ตคูขาของเจ้า
แล้ว
ลูกรับหลุมกลางไปด้วย รับหลุมกลางด้วยกุ้ง เอาเดินเลยวะ จะเดินปก
ผมว่าเป็นเมียอาจารย์นะ
เออ
โอ้ไก่แท้
นี่แต่กันได้ดีเลย ก็ไปที่เดิม
ดำเลยวันนี้เขียวนะนี่ดำเลย
นะ
ไหนล่ะอาจารย์อ่ะอาจารย์อยู่ไหน
เฮ้ยเมา
อาจารย์อยู่ไหนเรียกอาจารย์นี่
ลูกเดียวไม่ได้กลัว
ขอโทษอาจารย์กะลี่กันนะลูกเนี่ย
กูจานลี่เลยอ่ะจานลี่แล้วเนี่ย
เอ้ย
เห็นไหม
เอา
เราเรียกว่า
เอา
ดำ
ตะป้อมตะป้อม
ลูกพ่อ
ที่กินดำ
จอยจอยแข็ง
ตั้งใจจะกินยำมันเนี่ยแทงเบาๆ
ถ้าเราลงมันลง
ประมาท
ไปหากินกันเด้อ
เนี่ยจอยแข็งเป็น
เอา
กินดำเลยนะ
อ๋อเอาผมวันนี้
มันมาได้
ห้ามกินดำ
หน้าเสือ
เดี๋ยวเปลี่ยนหัวใจ
ถ้าลง
ได้ไปหลายเลยได้ตั้งสิบสี่มา
ที่อยากจะเก็บได้เสียที่หกอ่ะ
กูว่ามันเคยเปลี่ยนเลยกูจะลงดีแล้ว
เสียไหมเสีย
ตี
เจ็ด
หอด
เอาอย่างนี้
คือบอกว่ามีเจ้าเนี่ยลูกขาว
เดี๋ยวปัญหา
โอ้โหกินได้ที่ต่ำ
ผ่านหน้านี่ล่ะ
ปาหน้านั้นขาว
งามไว้
ปาดหน้าดีกว่าลูก อันตราย
ย่าน
ย่านขาว จะเป็นต้องได้ปาดเนี่ย
กูตีกับซิ่งเนี่ย
ขอตีเตะหลัง ขอย่านขาวอยู่สิ
ว่ามัน รู้ไหม
ใช่ย่านขาวมึงลงไป
ขาว
น้ำหนักของเขา
เป็นเราแวง
มาตีแทน
ย่านขาวมึง
เฮ้ยสอนลงไม่เหรอนะ
โอ้หลงเหรอ
โอ้ยถ่วงอย่างนี้ ลูกง่ายๆโอ้ย ลงมาลงกันนั่งจะตบมือนะ
ไม่เดียวไม่เดียว
ยังไม่เดียว
ไม่สองสม
ยาเขาคืนดิ
ไม่
ถอยถอย
โอ้มันเกิดรถกัน
ดูเสียของไก่เนี่ย
บ่ได้รู้ว่าเช้านี่เนาะ
เออ
การจะโดดตก
เออเอาใครอยู่
กล้าไปกล้ายังเลยไม่เดินหน้าไม่กินถุงกลาง
แน่นอนเลยคนเห็นเลย
เดินไม่
สนุกมากเลยไหมแกเอา เออ
แต้มสองแต้ม
เล่นปล่อยถอยถอยถอยแล้วโดดตัวยาก ไอ้ผมกล้าไป
เฮ้ย
เฮ้ย เอาผมแล้วโอ้แต่ผมแต่
เอาอีก
โอ้โห แทงบยากเลยนะ
เกี่ยวกับเขา
เกี่ยวเลย
เด็กงามอ่ะ งามงามเลือกเอา
เลือกเอา
เออเลือกเอา
เลี้ยวเขาอีแค่นั้น
เตรียมไปเตรียมมาออกเตรียมยา
แม่
เตรียมเราแวกเลย
ได้ได้สิบบาทเอาไปก่อน
แค่ไหนมาออก
นู่นไปข้างล่าง
ไปใส่
ขาวไปนู่นนะ
สิไปใส่เด้ง ผมก็ยอมเด้งอีก
บอกแล้วเขาเอาสิบบาทไว้ก่อนนะ
ก็บอกเขาดี
เอาไปได้เท่านั้นนะ
สิบบาทแล้วถูกไหมผมได้แดงเม็ดนึง
เป็นแบบได้
เมื่อลงเมื่อลง
โอ้โหอาจารย์
คนเขาเป็นหนีคนคนจะหนีเขาอยู่ตัวยาก เหมือลงกุ้งอ๊อกโอ้เขียงใกล้กับกุ้งเอากันดี เออใครอยู่บนหินเลย ใกล้เคียง
อ้าว ไปเนี่ย
ไอ้อีก
เอ๊ะ
สู้เลยสู้เลย สู้เลย
ดำมันบังคับโคตร
ดีแต่ผมอยู่ดีต่ำกูให้
งานเป็นด่วน แต่มันถือมาเป็นด่วน
เอาไหม
มันถือว่าด่วน
ไปบ้าน
โอ้
บ้า
เอ๊ะ
โอ้ยการกล้าถามเนาะ
ป้าเพิ่นป้าเพิ่นกินต้องไปเยอะนะ ไอ้ใบประกาศผมเอาไปทิ้งที่สามสี่ใบเอาไปหมดแล้วนะป้อม ใบที่ห้าที่หกนี่
เออ
เยอะไหมประกาศเยอะไหม
มา
ประกาศเยอะไหมฟังกันไว้
บอย เจ้าเบิ้งลูกเจ้าเบิ้ง
นี่แหละลูกนี้แหละเอาเลยลงทั้งคืน
เจ้าเบิ้งเด้อไอ้เด้อไปบอกเธอเดียวเด้อ
ลงทั้งคืน
ไม่ลงละสามร้อยเพื่อน
ดูสิ
บอกครั้งเดียว
ลงทั้งคืนแต่ขาวไปไหน
เบิ่งได้สองคน ไปซื้อกว่า
ลงได้วะ
ลงแล้วลูกส่ง
ฟังเรื่องพวกมัน
ลงทั้งคืน ลงทั้งคืนโก้
อ้าวได้จะตั้งหมด
เห็นเดียว
มาอย่าบัง
ตรงนี้ก็เห็น
เออ
ไม่เอาเหรอ
เอาได้
ได้ป่ะเพื่อน
แต่เว้ย
เดี๋ยว
มันมาเลยทำไมมันต้องใส่
จึ๊กไปละ
ใช่เหรอ
จึงให้เขา
มา
เข้าใจวะ
แอร์พวกมัน
เป็นเนี่ย
เห็น
เอา
ได้เลย
ไทยเนี่ยนะ
จริง
แล้ว
เฮ้ย บอกเพื่อน
หา
แดงอยู่ไหน เออ ไม่ไปว่ะ อุ้ย
เนี่ยเออ
เออบ่ต้องเอา บ่ต้องเอา
กินก่อน
แผนรอซื้อแผนรอซื้อ
เอาอีกตัวขึ้นมาข้างบนนะนะ
โอ้ยเจ็บ
จับได้
เกมลงไป
อุ้ย มันหลงอ่ะ
แนวเสียงสีเกลือลง
คุณบริการเสีย
โอ้ยแขก
เป็นคือขาว่าตังค์
กาดเด้อ เดี๋ยวไว้
ปาดกับพี่ทุกคน
เนียนปลาเนียนปลา
ได้เรียนเลย
มีคนลงแน่
ได้ทั้งมือกูเหรอ
ได้หมดแล้ว
นี่เขากระเทินหมดเลย
ค่าเดี่ยวนะ
โอ้ยแต่เธอก็แทงเหลืองแทงเขียวกินเหลืองต่อ
นั้นมันตัวเดียวหมดแล้ว มาตัวกันแล้วก็พูด
ได้ได้ดูกินน้ำมันนี่แหละ
เอาหลายเรื่องก็ว่ากินเขียวกินเหลืองตัวแล้ว
อุ้ย
กินเขียวดิ แล้วกินเหลืองง่าย
เออยังอีกสักคน
ๆเอาเลย
เขียวไปยัง เหลืองมันของไงได้แบบนี้
มีอะไรไง
มาลงระวังเด้อ ซ้ำเลย พี่ตูนพี่ตูน
โอ้โหสอนแม่นว่ะ นี่กูจ่อไม่เคยพลาดเลย
เออมานี่ไปเนี่ยคันโมพลาดละเด็กเอว
ซื้อกันไว้เออ
โอ้โหซื้อ
เข้าใจไปเด้อลงมาลงดีใจอะไรได้จอละ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสอง
เด้งมันกินเขียวหน่อยลูกเป็นไงกุ้งอาจารย์ทำนะ จำไว้นะ
เดี๋ยวดูลูกศิษย์ทำ
โอ้ปิ้ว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 
เฮ้ยทำไมโต๊ะเราสีเขียวโต๊ะเขามีแต่สีแดงปิววะ
โอ้ย
ไม่ดูแล้วลูกอย่างเงี้ย ลูกลงมาจ่อเขาเนี่ยผมไม่ดูหรอก
อาจารย์นะอาจารย์นะ
เข้าใจไหม
โอ้ยโอ้ยอยากสนุกคันนี้
กันดีเกิน
ไป
ใส่กัน
ถ้าบนหลงเลยเดี๋ยว ก็ลงได้
สู้มาได้เนี่ยนะ
มันยังบอผมไปเห็นไหมลุงขออนุญาตสนุกซอกกันนะก็ไปลงยากนะเอากันดีกุ๊บ
ยก
โอ้ย
เอาแม่นบอลมัน
โอ้ยนี่แหงคักกว่าเก่าลูกน้องเตะซอกเข้าวงนี่ดิ
ได้บอกกันนะเอาที่
เนี่ย เอาเงินมาเตะซอกเข้าวงนี่เนี่ย สองเด้งนี่ลูกน้อง
เอาไป
เด้ เอาใจทีหลัง
หลังละ
เอาเลยบ่เนี่ย
แย่สนุก
ครับ อันนี้ยังไม่ได้เห็นว่าบ่อยแดกนะ
มันโมเป็นไหวเลยป่ะเนี่ย
ยังไม่เห็นว่าบ่อยแดกนะ
เด็กเสือเพื่อนอ่ะป่ะเนี่ย
ลงพอดีเลย
เบอร์ลงเบอร์ลง
เฮ้ย ขอแดงโซดาสักแก้ว
โดดตัวอีกเด้อ
ลง
ใช่ใช่
กุ้งเห็นหรือยังกุ้ง
เห็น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 
เห็นแล้วใช่ไหม
สร้างอย่างไง
หน้าดำ
นี่ก็ได้
หน้าดำ
กันไปทีไม่เอา
ทั้งหูหน่อยเดียว
ถ้าเอาลองดูเนี่ยถ้าเอาอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากัน
กูไก่เนี่ยเหรอ
เห็นลุงเห็นเห็นเห็น เอาทีละเม็ดพอเราไปเยอะ
ไก่เลี้ยงแล้ว เบียร์เลย
กันดีจนเขาเห็นหู
แต่ว่าเอาบ่อยลงมานี่
เอาดิ
ไม่ไปละลงก็เอาบ่ลง
ก็แก้ง่าย
เดี๋ยวเพิ่ม
เห็นเห็นเห็น
เนี่ย
เห็นเยี่ยมขาว ขาวเขาหูดีเลย
เดี๋ยว
แก้เอา
บังอ๋อ
ดี
ครับ
แม่ไม่ไหนไปเจ้าตีลูก
เฮ้ย
ได้เลย
โอ้ยยังบาดเนี่ย
เลยเลยไม่ถึง
รถผมโม่ความอยู่นี่ก็แดงจึงครึ่งแตก
มันสั่งไว้แค่นี้เลยแต่ว่ามันหนักขาวพอดีเลย อ่ะครับ
แล้วแต่ว่าค้าเราเป็นคนลงนะ
เออมันซ้ำของใครอยู่ มา
งามไหลงามไหล
อะไร
สิบบาทได้ เบอร์ลงเบอร์ลง
ขาวไปเลย
ก็ดีเลยนายเขาอะ
แต่มาอีกน้อยนึงเดี๋ยวใช้เลย
ก็ได้ยากนะ
รอเลยนะ
ลุงมาลุง
โอ้โหเกิน
ทั้งขาวทั้งสอกไปไหนสอนยากบ่
ครับ ตัวสองให้ต่อ
โอ้ย
น่ากลัวไหมลูกกัดเขาอ่ะ ลูกกัดเขาน่ากลัวไหมกัดเลยลุง
ตัวสองสี่
ได้จ้า
แสดงมาลงโอ้ย
อะไรแบงค์ห้าสิบ
ยากยากบ่ยากบ่
เจ็บคอเจ็บเอวทันที
ไม่สิบได้
อ๋อ
แล้วกันกินแซ่บจะต้องหาเอาสามตัว
เดี๋ยวสิบก็มองไปเอาคือคือ เอาแบงค์เข้าไปแล้วเหลือสิบก็มอง
กินดำกินกำเลย
เอาแบงค์เข้าไปเบิดแล้วเหลือสิบก็มองนะ
รับนึง
เบ้าสิกับเบ้าเนาะ สวย เออ
ของเราสวยกว่า
เหมือนลงเหมือนลง
โอ้ดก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 
เอาติดไว้อีกนี่นะ
ให้หมดโต๊ะเลยนะ
จบแบบนี้จบ
ไอ้มือลงไอ้มือลง ลูกยากๆผมมั่งอะไรลูกไงบอก
สามเนาะ หมดแล้วสามเม็ด
เขาก็มาสามตอนบนเดียว
โอ้เสี่ยวสาม หัวหน้ามานั่งก่อนบอย
อุ้ยอุ้ยเกือบกู
โอ้ หัวหน้ามานะ
โอ้ใส่
ไม่ได้เลย โอ้
โอ้ยแต่งขาวคุณไปหาลอยจริงงามขนาด
เอ้ยเออเห็นดิเขาเอาเส้นหลังเขาอ่ะ
โอ้ยเกิน
เดี๋ยวจะตกสูงไว้ไหม
เอาขาวเกียร์อีกละ
โอ้ยว่าขาวจริงนะ
โอ้ได้รถเข็นมาเลยคือที่ไหน
โลกเขาให้ลดแล้วดิ สองซัวด้วยเนี่ย
สองตัว
อืม
ก็เราลูกพี่แล้วนะ
มันตั้งให้หรอก
เป็นไง
มันตั้งเอา
ได้เบิ้ลไหม
มันตั้งเอา
บ่ได้หรอก
ตั้งความเสียหรือความง่ายตั้งให้เลย
เอาเลย
เพราะว่าถ้าเป็นที่เขาเหลือ
สวย
ปัญหาแล้วสิบบาท
แก่งลง
ขาวเด้อโอ้ลูกไงแล้ว
เออเนาะ
หนึ่งสอง
ที่นั่นน่ะเนาะ
เหมือลงเหมือลง
หน้าของเขา
เหมือลงเยี่ยม
เนี่ยถ้าตอบเปิด
โอ้
อ่า
โห
ดูกุ้งดู
ผมไม่รู้เรื่อง
โอ้ยงามเกิน
ดูกุ้งดู
ลงแล้ว
เออ
เอา
ยามันก็ลูกพี่
ดีนะว่าเราไม่เห็น
มันสูงเสมออย่างอยู่ไผนะฮะ
ดีว่าเราไม่เห็น
แต่ว่ามันมีชื่อเปิด
ป๊าด
แม่แม่
ลงแม่งแรง
เข้าอยู่มึง
ไอ้ไก่ก็เช็คแล้วก็เปิดบัญชีเอา
เปิดโต๊ะเลยน่ะ
หมดแล้วมันเด้งเข้าจมูก
รถ เปิดบัญชีเอา
เอาไปลงร่องเด้อสาวบาทอ่ะ
โอ้ย สี่สุด
เราก็กูขาคุณเขาบอกหรอกว่าใจละไม่ไหวละ
โอ้ยแดงหลายโพด
ว่าอย่างวะ
เนี่ย
แดงสี่สุดตลอดนาง
ย่านสวนมาบึงการ
ลงมางามมันเมื่อกี้เนี่ยแม่
นางไปยืนยังละถอน
ขาแตกละ
เปิดโต๊ะกูนั่นนะเออข่าวไปแท้
ขาแตก เหมือนอีกเลย
ร้อยอ่านหนังสือพิมพ์เลย
ถามเนาะ
ได้ตบมือให้ที่เบิร์ดต้นหลาย
พลาดจังเลย
ไม่ยอมเยอะเขาเลย
เออขึ้นไม่ไอ้น้ำเน่จักหน่อยนี
โอ้ยแข็ง
โอ้
่
ต้องลูกจอไปหมดเลย
โอ้ยเอาไปแต่ผู้เดียวเว้ย
ลูกจอไปเลยสอนลูก
ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
โอ้ยกับขนมหวานเลยเนี่ยพี่ไง
ทั้งวัน
เออตัวลูกเลยที่ขนมหวานมันที่ศูนย์เนี่ยแหละ
โอ้แต่ทั้งวันละเนาะลุงเนี่ย
อย่ามือไปตรง
ผมมียังดอกทั้งวัน เดี๋ยว
เออ
เออพวกแยกซอกกันห่อ
เอาอาจารย์
เอาเสียสิบบาททำไมเอาไว้สินะ
ใครอ่ะปาบอย่างเงี้ย
กินเนี่ยนะ
ไป
นี่ต้องหาอีก
เออแทงเลยให้แทงเลยลูกเนี่ยแทงเลย
ทำไม่ได้เนี่ย
วางกันแทงมีมน
พ่อสายเย็นแก้วเลยพ่อ
ก็เลยมาเขาวางยาอีกมีมนเลย
ได้เอาเลยเอาได้
เรียนเปิดตอนไหนอะ
ว่าสายเย็นหนึ่งแก้ว
ไม่สูบยาเสยนะอีบอก
สายเย็นแก้วหนึ่งครับ
เราบอกเอากันลงดู
ไม่หลงสูบยาเสยพวกปากกับเขาเลยนะ
นั่ง
เว้ย
ได้เติมอีกสิบบาทก่อน เปลี่ยนซ้ำก็มือนึงน่ะล่ะ
ไปแล้วอาจารย์กูไปแล้วไปแล้ว
นี่ลูกแก้ไงบ่ถึงว่ะ
โอ้ย
มันเลยได้บ่ถึงกุ้งมันไปอยู่
พอ
ไวตัว
เอากูว่างเนี่ยลูกกูว่างคือได้เงิน
โอ้ยยังสิไล่แท่งเหลืองลง
เออ
ลงแล้วลงแล้วลงคือเก่าลงคือเก่า
ห่วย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 เออ
ก็พอใจ
ต้นบ่
ต้นก้อนซาบะ
ฉันชอบตรง
ยกไปสิบบาทค่าแก้สนุก
โอ้
ว่าพูดมาเคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์เลย
โอ้ เอ้ยได้หลายก็เล็กลงตรงเนี้ย
จ่ายจ่ายเสื้อสีเทาเลยนะ
เจ็ดดอกเดียวเจ็ด
ขนาดขนาดวิ่งชนอย่างนั้นยังลงเลยนะ
เจ็ด
ชนเบา
ใครห้องมาก่อน
ชนเบาถ้าชนแรงลง
โอ้ยยิ้มได้ละจอดเฮ้ย
แบ่งมันจ่ายแล้วเมื่อกี้
อย่าโอ้ย
เอาเอา
โอ้ เอาให้สีเทาสีเทา สีเทาละสีเทาละ
เออหลายไปมูแน่ ลากมูไปไล่เกมเซล
เออ สีเทาละพอเด้งมาแอล
ไอ้เกมไหนเกมเปิดคลิปนะ
อ๋อ
เอาละ สองไทยสองเดียวพี่น้อง
เออครับ
วัน
ขอให้โดนพอ โดนพอละ
ให้แต่ลูก
เออ
นั่นแหละเห็นป่ะ
เนาะ
ผมไม่ได้แทงอีกลูก
เออ
โอ้ยมีเบิดเรียกวันนี้อ๋อ
ทีเดียว
น่ากลัวเดี๋ยวตัว
อ๋อ ลงเสยครับมือ
เอาเอาเอาเขาคืนแล้ว
ไปโอ้สวยแล้วกว่า
เอา ไม่ลงเหรอ
เที่ยงแล้วบัดนะ
แทงเลยแทงเลยตั้งเป้ามาอยู่
ลูกนี้แทงลง
ตายแล้วลูกนี้ลง
ขึ้นหาดำ
ไป อย่าเข็นฝีมือ อย่าเข็นอย่าเข็น ได้เห็นได้เห็นก็อย่าเข็น เออดี
ไม่ได้พกกูหรอก แล้วซีเอาไปด้านนี้แล้วไปซี
บริใจใจซาบาทแล้วลุงเนาะ
ซีตอนนั้นจะมาแปดแล้วซี
ซาบาทพอ
จะมาซีตอน
เกมที่กันล่ะลูกนี่นะ
อย่าเข็น
เห็นดิ
ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้
บุกมาใช้สองงานนี่แหละ
โอ้ย
ขาวซะเนาะขาว
ได้เห็นได้เห็นพี่แพ้ได้เห็น
ขาวซะเนาะขาวซะเนาะ
เอองั้นแหละ
พอละตัวแล้ว
ย่าขาวนะ
ง่าย
เกมเกมต้นขาวก็ได้เห็นนี่นะ
เสียไปหันก็ได้มั้งพี่
ผมไม่กะไม่แทงลงอยู่แล้วนะ
ย่าขาวนะ
เออย่านข่าวลุงกลางอะไร
คาเกมคาเกม
เอ้ยบอกกันไปอีกเนาะ
ใครเขาบ่นอะไรอ่ะ ฮะ
เออ
ใครบ่นอะไรแวบๆ
โอ้ลูกผี
มันก็ขึ้นปลาก็ขึ้นมา
ชาเย็นคือกาแฟเย็นไปเลยชาเย็นครับ กินกาแฟกับโอ้ย
ใจ ต้องถามเลยไม่ใช่ถามอีก
เรียกรู้แล้ว
ใจใจถาม
เรื่องตัวเล็ก
ไข่เนี่ย
กาแฟเย็นต่าง
นะ
กาแฟ
หาก
นะท็อป
ก็ได้
ชาเย็นต่างหาก
ไข่
ใช่
ยี่สิบบาทนี่ไข่
ใช่
แม่ผมคิดว่าจะใส่กระป๋องไว้เชียว
อ้าเบิร์ดเบียร์ตอนนั้น
อย่างอีก
โอ้ยกูกันซื้อก็ไปอยู่จังซาน เอา
เลือดใส่มือซาบะ
ตัวลูกกลับมา เออร้องคือคือเอาไปเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย เอามาด้วยเด้อ
เออ
โอ้นะนั่งไหม
โอ้ยหนาเออใครยุบเตะกันมาเสื้อ
เหลือหก
เออ หนาขนาดเลย
โอ้ยลูกนี้นะป้อม
ไม่ตายไม่ตาย
ลูกนี้นะป้อมใช้ทั้งคืนน่ะ
ไม่ตายแล้ว
ลูกแรกก็ได้
เรียน้อยเออ
โอ
โอ้โห
้
ฝ่ายลูกสองเลยเถอะวะลูกเนี้ย
เก้าหก เก้าหกสอง
ในสอนในกุ้งเลยเนี่ยลูกเนี้ยมันก็
ดู
เหลือสี่
ตัวเนี้ย
สี่เหลือสามเหลือสองกับสองคุณวะโอ้
มีได้ไปใส่ไก่แท้ไม่รู้หรอ
ต่างดี เออใครเนี่ย
โอ้ย
ดูแรงไก่เลย
ไปหรอก
ไม่อุ่นยาวแล้ว
เหลือสาม
ไม่ได้
จบปัญหาเพราะ
กูบ่ต้องแทงหรอกบ่ต้องแทงบ่ต้องแทงพอแล้ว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 มันน่าเกลียด โอ้เกินสมบูรณ์ลูกอีแม่
โอ้ชมพูลูกนี้
กลับมาเลย
ตัวอยู่กินน้ำจับ
ตื่นเลยนะ
อะไรเหรอคุณบอก
กลับไปแทงกลับซองบ่
อะไรไปเลย
เกินว่ะ
ผมไล่ไว้แล้วกลับสองไม่เหรอ
อ่ะพวกจอดแล้วก็พวกวิ่งกันแล้ว
กลับสองเลยสิ
ไป
โอ้ย
สลับดอกไปส้ม
นั่นนี่บวกหลายแล้วนะมันเปลี่ยนไข่สองไม่พุ่นน่ะ
ไหนไม่ถึง โอ้ยอาจารย์
เบิดลงมาทีแดงอ่ะ
โอ้
เปลี่ยนไข่น่ะ
สวย
สองไม่พุ่นน่ะ
เปลี่ยนไทยสองแม่แปดเนาะ
จากที่บวกเขาอัดเข้าไปซอสสุดท้ายนี่เจ็บ
ตายหรอกไม่ตายหรอกเออ